มาเข้าสู่ช่วงครูวันดีมีเรื่องเล่ากันเลยค่ะคุณผู้ฟังวันนี้ฟังเรื่องราวของพระกฤษณะยกภูเขาโควันธนะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปฟังจากคุณครูวันดีค่ะ ครูวันดีมีเรื่องเล่า
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักวันนี้ดิฉันวันดีเทียนสวัสดิ์กิจก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่วงครูวันดีมีเรื่องเล่าค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาเล่าต่อถึงภาพสลักที่มีอยู่บนปราสาทพนมรุ้งนะคะ ในชุดที่เป็นภาพเรื่องราวของเทพเจ้าเทพเจ้าที่เราเจอเยอะมากบนพนมรุ้งที่เป็นภาพของท่านนะคะก็คือพระนารายณ์ที่มาปรากฏในปางต่างๆนะคะคราวที่แล้วเราก็ตอนก่อนหน้านั้นเราก็พูดถึงตอนที่มา อวตารมาเป็นพระราม ในตอนที่เราเรียกว่าวา รามาวตารนะคะแล้วก็มาเกิดเป็น พราหมณ์เตี้ยที่เรียกว่าวามนาวตารวันนี้ก็จะมาพูดถึงตอนที่พระนารายณ์นั้นอวตารมาเกิดเป็นพระกฤษณะ ซึ่ง เรื่องราวของพระกฤษณะเนี่ยก็มีหลายฉากหลายตอนนะคะที่ชาวฮินดูเนี่ยเขานิยมเอามาแกะสลักเป็นภาพประดับในศาสนสถานของเขานะสำหรับพนมรุ้งเนี่ยภาพในเรื่องกฤษณาวตารเนี่ยจะมีอยู่สองฉากนะคะ ฉากแรกก็คือ ตอนที่ เราเรียกว่าเป็นภาพพระกฤษณะยกภูเขาโควันธนะนะคะ เอ่อ ความเป็นมาว่าทำไมถึงพระพระนารายณ์ต้องมาเกิดเป็นพระกฤษณะเนี่ยดิฉันขออนุญาตไม่เล่านะคะมันยาวมากเลยเดี๋ยวจะอีกหลายตอนเกินไป แต่มาพูดถึงว่าพระกฤษณะเนี่ย ตอนที่ท่านเกิดเนี่ยท่านต้องแม่ต้องมาเกิดในบ้านนอกเพราะว่ากลัวเจ้าเมืองคือพญากงหรือกัมสะซึ่งเป็นคนที่เป็นลูกครึ่งอสูรเนี่ยฮะ ที่ เป็นเหตุที่ทำให้พระนารายณ์ต้องอวตารมามาเป็นพระกฤษณะเนี่ยเพื่อมาปราบกษัตริย์องค์นี้แหละคือพระกงเนี่ยแล้วพระกฤษณะเนี่ยก็ต้องอ่า หนีในตอนแรกเกิดเพราะว่าพระกงกำลังไล่ฆ่าเด็กผู้ชายตามคำทำนายของโหรหลวงที่บอกว่าจะมีเด็กเกิดมาแล้วฆ่าพระองค์นะพระกฤษณะก็เลยต้องไปเกิดในท่ามกลางเหล่าคนเลี้ยงวัวหรือโคบาลเพราะฉะนั้นพระกฤษณะเนี่ยก็จะคุ้นเคย กับพวกเลี้ยงวัวทั้งหลายนะคะคนเลี้ยงวัวของฮินดูโบราณเนี่ยเมื่อก่อนเขาจะนับถือพระอินทร์นะคะเช้ามาก็ต้องหาของไปเซ่นไหว้พระอินทร์ปรากฏว่าในเมืองที่พระกฤษณะโตมานั้นมีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งชื่อว่าภูเขาโควันธนะนะ บางคนอ่านว่าโควัฒนะบางทีก็อ่านว่าโควันธนะแล้วแต่แล้วแต่ท่านจะออกเสียงแล้วกันนะคะทีนี้ พระกฤษณะเนี่ยก็พาไป ไปพูดง่ายๆก็ไปพูดกับพวกเลี้ยงวัวว่าโอ้ยไหว้ทำไมพระอินทร์เนี่ยไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยมาไหว้ภูเขาลูกนี้ดีกว่าเห็นไหมเนี่ยภูเขาลูกเนี่ยมีทั้งน้ำมีทั้งหญ้าพระกฤษณะเนี่ยเป็นเทพเจ้าที่มีลักษณะเด่นนะคะก็คือ เอ่อพูดง่ายๆเป็นคนรูปหล่อแล้วก็มีวาทศิลป์นอกเหนือจากแข็งแรงนะคะมีวาทศิลป์พูดอะไรโน้มน้าวใจคนเก่งก็พูดจนกระทั่งพวกโคบาลทั้งหลายเนี่ยเชื่อย้ายของเซ่นที่เคยไหว้พระอินทร์เนี่ยเอามาเอามาเซ่นภูเขาลูกนี้พระกฤษณะก็สถาปนาตัวไปกินของเซ่นเกลี้ยงเลยซึ่งทำให้พระอินทร์เนี่ยโกรธ เคยมีของเซ่นไหว้บูชาทุกวันอยู่ๆหายไปเพราะไอ้หนุ่มคนนี้ก็เลยบันดาลให้ฝนตก ทีนี้ อย่างที่เราเราท่านท่านก็ทราบว่าวัวกับควายนี่มันไม่เหมือนกันนะคะนิสัยมันเนี่ย มันเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องเหมือนกันแต่ว่าลักษณะนิสัยไม่เหมือนกันควายเนี่ยเป็นสัตว์ที่ทนร้อนได้นะคะทนฝนได้นะคะ ตากแดดได้ตากฝนได้หมดเลยนะคะแต่วัวเนี่ย เป็นสัตว์ที่ไม่ทนร้อนไม่ชอบอากาศร้อนมากๆวัววัวทน ความทนทานสู้ควายไม่ได้นะคะแล้วที่สำคัญคือวัวเนี่ยไม่ชอบฝนไม่ชอบแฉะแฉะ ชอบอากาศเย็นๆหนาวๆนะคะทีนี้พอฝนตกปั๊บ โอ้วัวก็ลำบากหาที่หลบฝนก็ไม่ได้เพราะอินเดียก็เป็นทุ่งหญ้าโล่งเวลาเขาพาวัวไปเลี้ยงเนี่ย หาอะไรบังก็ไม่มี พวกโคบาลก็เลยลุมด่าพระกฤษณะนี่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 เป็นเพราะท่านนี่แหละพระกฤษณะก็เลยต้องสำแดงความเป็นพระนารายณ์อวตารมา ด้วยการยืดร่างขึ้นทำตัวเองเนี่ยเป็นด้ามร่มนะคะแล้วภาพสลักของปางนี้ที่เรียกว่าปางพระกฤษณะยกภูเขาโควันธนะเนี่ยเขาจะนิยมทำเป็นรูปคนยืนขาเดียวนะคะอีกขาหนึ่งก็เอามาเกี่ยวตรง ขาเขาเรียกอะไร ตรงหัวเข่าตรงข้อพับไว้ แล้วก็อีกมือมือหนึ่งก็เท้าสะเอวอีกมือหนึ่งเนี่ยก็ใช้นิ้วนะเพียงนิ้วเดียวเท่านั้นเนี่ยยกภูเขาขึ้นทั้งลูกทำให้ภูเขาเนี่ยเป็นเหมือนร่มบรรดาวัวและพวกเลี้ยงวัวทั้งหลายก็พากันมาหลบอยู่ใต้เงาของภูเขาลูกนี้ พระอินทร์ก็ยิ่งยั่วหนักเข้าไปใหญ่ก็บันดาลให้ฝนตกสู้กันเนี่ยโอ้เจ็ดวันเจ็ดคืนท่านก็เดาได้ใช่ไหมคะว่าใครจะชนะเพราะพระอินทร์นั้นมีฐานะเป็นเพียงแค่ เขาเรียกว่าเทพชั้นรอง แต่พระนารายณ์นั้นถือเป็นเทพชั้นสูง สุดท้ายนะคะพระกฤษณะก็ชนะพระอินทร์ก็ต้องยอมแพ้ บรรดาเหล่าโคบาลหรือคนที่นับถือฮินดูทั้งหลายเนี่ยเขาก็ชอบใจ ฉากชีวิตของพระกฤษณะในตอนนี้มากก็เลยนิยมท่านก็จะเจอบ่อยๆนะคะที่พนมรุ้งเนี่ยเราเจออยู่สองจุด คือที่ตำแหน่งของ หน้าบัน อ๋ออันนี้ก็ต้องหามุมยืนเหมือนกันเพราะว่ามันจะอยู่ชั้นบนตรงตรงสันหลังคาเชื่อมต่อระหว่างมุกฉนวนกับตัวปรางประธานเลยนะคะทางด้านหน้าเนี่ย อีกอันหนึ่งก็จะอยู่ที่ หน้าบันของปรางน้อย นะคะซึ่งท่านก็ลองไปชมดูนะคะก็เป็นภาพเล่าเรื่องที่สนุกอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะพบได้ที่ปราสาทเมืองต่ำนะคะ อีกภาพหนึ่งดิฉันขอถือโอกาสเล่าในวันนี้เลยก็แล้วกันนะคะก็คือภาพพระกฤษณะ ฆ่าช้าง นะกุวัลปิถุ คือในภาพเนี่ย ในในในเรื่องเนี่ยก็พูดถึงว่า พระกงซึ่งเป็นอสูรร้ายเนี่ยก็พยายามที่จะฆ่าพระกฤษณะพระกฤษณะก็พยายามหาทางที่จะฆ่าพระกงเหมือนกันพระกงเนี่ยก็ส่งสัตว์ร้ายต่างๆเข้ามา พูดง่ายหมายจะฆ่าพระกฤษณะในตอนหนึ่งพระกงเนี่ยก็ส่งช้างตกมันชื่อว่ากุวัลปิถุเนี่ยมาหมายจะให้ฆ่าพระกฤษณะแต่พระกฤษณะอย่างที่ดิฉันเรียนท่านแต่ต้นแล้วว่าพระกฤษณะเนี่ยแข็งแรงมากพอโตมากับพวกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเราท่านคงนึกออกเนาะเวลาดูหนังอินเดียนะโอ้วิ่งกันข้ามทุ่ง ร้องเพลงกันข้ามภูเขาเป็นลูกๆเลยมันแข็งแรงแน่นอน ในภาพเนี่ยท่านก็จะเห็นภาพคนเนี่ยกำลังเอา ขาเนี่ยไขว้สองข้างกับตัวช้างนะคะแล้วก็จับงวงช้างคือในเรื่องเนี่ย พระกฤษณะก็เอาจับงวงช้างเนี่ยแหละ หมุนเลยควงเลยนะคะแล้วก็ขว้างไปไกลไม่รู้กี่ลี้เสียบยอดต้นไม้ตายนะคะ ซึ่งภาพนี้จะเป็นภาพ อยู่ในทับหลังของมุกฉนวนนะคะ ด้านทิศเหนือของปรางประธานนะคะเป็นภาพนี้ที่เราเรียกว่าภาพ พระกฤษณะสู้กับช้าง กุวัลปิถุ นะคะ ก็เป็นภาพที่น่าสนใจอีกชุดหนึ่ง สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วดิฉันคงต้องลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณครูวันดีนะคะ